ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย เช่นเคยนะครับ วันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆ แล้วก็ มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับ เอามานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ครับเป็นเรื่องของการที่ผู้ประกอบการนะครับ เอารถเนี่ยไปวิ่งร่วมแล้วก็ไปมีผลประโยชน์ร่วมกันในกิจการนะครับ ทีนี้บังเอิญว่ารถคันที่เขาเอามาวิ่งทำผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะครับ ว่าไปประสบอุบัติเหตุไปชนบุคคลภายนอกแล้วเนี่ยตัวคนที่เอารถเข้ามาร่วมวิ่งเนี่ยนะครับ จะต้องร่วมรับผิดกับคนที่เขาเนี่ยให้สัมปทานหรือว่ามาวิ่งร่วมกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราอะนะครับก็จะมาดูว่าข้อเท็จจริงเนี่ยซึ่งเกิดในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยศาลเนี่ยท่านจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับ เราก็เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อน ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องละเมิดนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นการทำละเมิดเนี่ยซึ่งลูกจ้างเนี่ยไปกระทำละเมิดกับบุคคลภายนอกแล้วเนี่ยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาก็วางหลักเอาไว้ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิด ซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น อันเนี้ยถ้ามุติเกิดว่าเป็นลูกจ้างนะครับ ขับรถไปชนเขาเนี่ยแล้วก็กระทำในทางการที่จ้างเนี่ยนายจ้างเนี่ยก็จะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้เลย เขาวางหลักกฎหมายมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับ ว่าข้อเท็จจริงในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไร จำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองและที่สามและทำละเมิดต่อโจทก์ในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองที่สามต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดนั้นด้วย จำเลยที่สองที่สามเนี่ยนะครับนำรถยนต์บรรทุกน้ำมันเข้าวิ่งรับขนส่งน้ำมันในนามของจำเลยที่สี่นะครับซึ่งจำเลยที่สี่เนี่ยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนร้อยละสิบตามสัญญาขนส่งน้ำมันระหว่างจำเลยที่ห้ากับจำเลยที่สี่นะครับกำหนดให้จำเลยที่สี่เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบค่าจ้างคนขับรถดังนี้นะครับถือว่ากิจการดังกล่าวเนี่ยเป็นของจำเลยที่สี่แล้ว และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สี่ด้วยดังนั้นนะครับจำเลยที่สี่เนี่ยจึงต้องร่วมกันรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามก็คือต้องร่วมรับผิดร่วมกันเลยโจทก์เนี่ยเขายื่นฟ้องว่าโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้รับมอบอำนาจจากโจทก์ที่สองให้ฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับเวลากลางวันเนี่ยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างกระทำการในทางการที่จ้างหรือได้กระทำในฐานะตัวแทนหรือผู้ทำการแทนของจำเลยที่สองถึงที่ห้านะครับได้ขับรถยนต์บรรทุกน้ำมันคันหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ สามสองเก้าหนึ่ง นะครับนครปฐมเนี่ยซึ่งเป็นการกระทำในกิจการของจำเลยที่สองถึงที่ห้า ในขณะเกิดเหตุนะครับเขาได้ขับรถเนี่ยมาตามถนนสายธนบุรีปากท่อนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเมื่อถึงตำบลยี่สารเนี่ยนะครับอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้นะครับขับรถโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อด้วยความเร็วสูงเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดในที่คับขันนะครับขณะที่โจทก์ที่หนึ่งเนี่ยก็คือผู้เสียหายในคดีนี้นะครับได้ขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนเก้ากไก่ขีดสี่สองศูนย์สามกรุงเทพมหานครของโจทก์ที่หนึ่งนะครับที่สองวิ่งสวนไปด้วยความเร็วปกติจำเลยที่หนึ่งนะครับได้ขับรถด้วยความเร็วสูงแซงรถคันอื่นขึ้นมาในระยะกระชั้นชิดรถเสียหลักนะครับหมุนเข้าไปชนรถของโจทก์นะครับในช่องทางเดินรถของโจทก์ที่หนึ่ง แล้วรถทั้งสองคันเนี่ยตกลงไปอยู่ข้างถนนนะครับเป็นเหตุให้รถของโจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายโจทก์ทั้งสามเนี่ยได้รับบาดเจ็บถึงอันตรายสาหัสรถของโจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการซ่อมให้อยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมขอให้บังคับจำเลยทั้งห้าเนี่ยร่วมกันชำระค่าเสียหายเนี่ยคดีนี้ก็ฟ้องมาหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปี ของต้นเงินเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสองบาทนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสามนะครับพอโจทก์เนี่ยเขายื่นฟ้องแล้วใช่ไหมครับจำเลยเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องยื่นคำให้การนะครับต่อสู้คดีคดีเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็คือคนขับนะครับส่วนจำเลยที่สองเนี่ยให้การว่าโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นข้าราชการมีสิทธิ์ที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลของโจทก์ทั้งสามจากทางราชการได้ จึงไม่เสียหายในส่วนนี้ทรัพย์สินของโจทก์ไม่สูญหายโจทก์ได้รับคืนหมดแล้วโจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากความทนทุกข์ทรมานขอให้ยกฟ้องจำเลยที่สามเนี่ยให้การและแก้ไขคำให้การว่าจำเลยที่สามเนี่ยได้ทำหนังสือรับสภาพหนี้ต่อโจทก์จริงแต่ขอปฏิเสธข้อความที่ยอมรับว่าโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยได้รับความเสียหายจากเหตุแห่งเนี้ยเป็นเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยโจทก์ยอมรับค่าเสียหายที่จะเรียกร้องเอาแก่จำเลยที่สามเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตามหนังสือรับสภาพหนี้นะครับเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความแต่โจทก์เนี่ยกลับมาฟ้องในมูลละเมิดซึ่งค่าเสียหายเนี่ยได้ระงับสิ้นไปแล้วฟ้องโจทก์เนี่ยจึงไม่ถูกต้องตามกฎหมายขอให้ยกฟ้องเลยนะครับจำเลยที่สองที่สามเนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยเอารถมาวิ่งในนามของจำเลยที่สี่นะครับจำเลยที่สี่เนี่ยก็ให้การว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างของจำเลยที่สี่และไม่ได้ขับรถยนต์บรรทุกน้ำมันคันหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ สามสองเก้าหนึ่ง นครปฐมนะครับไปในทางการที่จ้างหรือไปในทางการที่มอบหมายให้กระทำแทนจากจำเลยที่สี่นะครับจำเลยที่สี่เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกน้ำมันคันเกิดเหตุดังกล่าวนะครับฟ้องโจทก์เนี่ยบรรยายไม่ชัดแจ้งว่าจะให้จำเลยที่สี่เนี่ยต้องร่วมรับผิดในฐานะอะไรโจทก์เนี่ยไม่แสดงหลักฐานว่าเสียหายอย่างไรบ้างเป็นฟ้องควบคุมเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยประมาทฝ่ายเดียวนะครับหรือมีส่วนประมาทด้วยโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องขอให้ยกฟ้องจำเลยที่สี่มาแบบเดียวกันเลยนะครับต่อมานะครับจำเลยที่ห้านะครับก็ให้การว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่ห้าและไม่ได้กระทำในฐานะการเป็นตัวแทนของจำเลยที่ห้าด้วยเขาสู้มาสองประเด็นนะครับก็คือไม่ได้เป็นลูกจ้างและก็ไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำการแทนนะครับจำเลยที่ห้าเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของรถและผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกคันน้ำมันเนี่ยนะครับคันเกิดเหตุเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ขับรถโดยประมาทจำเลยที่สามเนี่ยชำระหนี้ตามหนังสือรับสภาพหนี้เนี่ยท้ายฟ้องแล้วถือได้ว่าหนี้ ความเสียหายที่เกิดจากละเมิดเนี่ยได้มีการแปลงหนี้ใหม่นะครับโจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกหนี้ฐานละเมิดจากจำเลยที่ห้าอีกขอให้ยกฟ้องจำเลยที่ห้าก็มาแบบเดียวกับจำเลยที่สี่เลยนะครับก็คือว่าไม่ใช่ลูกจ้างนะครับแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ครอบครองแล้วก็ไม่ได้ขับรถประมาทด้วยนะครับในระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้นนะครับจำเลยที่สามเนี่ยซึ่งก็เป็นเจ้าของรถนะครับถึงแก่ความตายนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยได้เรียกนางนิ่มนวลเนี่ยภรรยาของจำเลยที่สามเนี่ยเข้ามาเป็นคู่ความแทนนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งที่สอง นางนิ่มนะครับนางนิ่มนวลเนี่ยในฐานะผู้แทนที่นายวิทยาเนี่ยนะครับผู้มรณะจำเลยที่สามและจำเลยที่สี่เนี่ยร่วมกันชำระค่าเสียหายนะครับให้แก่โจทก์ในคดีเนี่ยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนับตั้งแต่วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสามให้ยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ห้าคดีนี้นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยพิพากษาเลยนะครับว่าให้จำเลยที่หนึ่งคนขับเจ้าของรถนะครับซึ่งเป็นจำเลยที่สองที่สาม ร่วมด้วยคนที่เอารถเข้ามาวิ่งในนามของจำเลยที่สี่นะครับก็ร่วมรับผิดด้วยให้จำเลยทั้งสี่ท่านเนี่ยร่วมรับผิดเลยแต่ว่ายกฟ้องในส่วนของ คนที่ให้สัมปทานเนี่ยนะครับก็คือคู่สัมปทานเนี่ยจำเลยที่ห้า โจทก์ทั้งสามเนี่ยนะครับก็คืออุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาแก้เป็นให้จำเลยที่หนึ่งที่สองนางนิ่มนวลเนี่ยนะครับในฐานะเข้าเป็นคู่ความแทนที่จำเลยที่สามและจำเลยที่สี่เนี่ยให้จำเลยนะครับทั้งสี่เนี่ยนะครับชำระเงินค่าเสียหายเนี่ย สี่แสนหนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนับตั้งแต่วันที่สามสิบสิงหาคมสองห้าสองสี่นะครับ จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสามนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับต่อมานะครับจำเลยที่สามและที่สี่เนี่ยฎีกาศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังเป็นยุติได้ว่าจำเลยที่สองที่สามร่วมกันเช่าซื้อรถยนต์บรรทุกน้ำมันคันหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ สามสองเก้าหนึ่ง นครปฐมเนี่ยนะครับคันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ เพื่อนำมารับจ้างบรรทุกน้ำมันของจำเลยที่ห้า โดยจำเลยที่ห้าเนี่ยว่าจ้างจำเลยที่สี่เนี่ยเป็นผู้รับขนส่งน้ำมัน ตามภาพถ่ายสัญญาขนส่งน้ำมันเอกสารหมายจอสิบสองนะครับจำเลยที่สี่เนี่ยได้ให้จำเลยที่สองที่สามร่วมรับขนส่งน้ำมันตามภาพถ่าย หนังสือสัญญาเข้ารับขนส่งเอกสารหมายจอสิบเอ็ดนะครับและเอกสารหมายรอลิงเก้า จำเลยที่สามเนี่ยได้ว่าจ้างจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถยนต์คันดังกล่าว ตามวันเวลาเกิดเหตุนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขับรถยนต์บรรทุกน้ำมันนะครับคันหมายเลขทะเบียนดังกล่าวเนี่ยนะครับด้วยความประมาทเลินเล่อชนรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนเก้ากไก่สี่สองศูนย์สามกรุงเทพมหานครของโจทก์ที่หนึ่งที่สองนะครับเสียหายตามภาพถ่ายนะครับหมายจอสิบห้า โจทก์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ขับขี่โดยมีโจทก์ที่สองที่สามเนี่ยนั่งโดยสารมาด้วยได้รับอันตรายสาหัส ที่จำเลยที่สามฎีกาเนี่ยเฉพาะเรื่องค่าเสียหายว่าโจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าขาดประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้รถยนต์ของตนและไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากการทนทุกข์ทรมานนั้นเห็นว่าจำเลยที่สามเนี่ยไม่ได้ให้การต่อสู้เรื่องดังกล่าวไว้พึ่งยกขึ้นอ้างในชั้นฎีกาเป็นการต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตราสองร้อยสี่สิบเก้านะครับศาลฎีกาเนี่ยไม่รับวินิจฉัย ฎีกาของจำเลยที่สามนะครับคดีเนี่ยนะครับคงมีปัญหาตามฎีกาของจำเลยที่สี่ประการแรกว่าจำเลยที่สี่เนี่ยจะต้องรับผิดในผลแห่งละเมิดร่วมกับจำเลยที่หนึ่งหรือไม่ศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับลูกจ้างของจำเลยที่สองที่สามกระทำไปในทางการที่จ้างนะครับซึ่งจำเลยที่สองที่สามเนี่ยต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดต่อโจทก์จำเลยที่สองที่สามเนี่ยนะครับนำรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยคันดังกล่าวเนี่ยนะครับเข้ามาวิ่งรับขนส่งน้ำมันในนามของจำเลยที่สี่ซึ่งจำเลยที่สี่เนี่ยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนนะครับร้อยละสิบทั้งนี้ตามสัญญาขนส่งน้ำมันระหว่างจำเลยที่ห้ากับจำเลยที่สี่นะครับกำหนดให้จำเลยที่สี่เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบค่าจ้างคนขับรถจึงถือได้ว่ากิจการดังกล่าวเนี่ยเป็นของจำเลยที่สี่และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สี่ด้วยเมื่อจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้กระทำละเมิดก่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์นะครับจำเลยที่สี่เนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามด้วยปัญหาต่อไปเนี่ยนะครับโจทก์มีสิทธิ์เรียกค่าขาดประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้รถยนต์ของตนหรือไม่ โจทก์เนี่ยมีตัวโจทก์ที่หนึ่งเป็นพยานเบิกความว่าหลังจากรถยนต์ของโจทก์ถูกชนโจทก์ที่หนึ่งนะครับไม่มีรถใช้ต้องนั่งรถรับจ้างไปทำงานโดยนั่งจากบ้านที่ซอยอินธรรมระนะครับถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะครับไปทำงานที่กรมตำรวจเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทุกวันและต้องนั่งรถรับจ้างเนี่ยไปทำธุระในทางราชการและส่วนตัวเพราะโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยนะครับต้องไปบรรยาย ที่หลายสถาบันของกรมตำรวจนะครับโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยติดใจเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้วันละสองร้อยบาทตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันฟ้องคิดเป็นเวลาเก้าเดือนนะครับเป็นเงิน ห้าหมื่นสี่พัน บาทตัวโจทก์ที่สองเนี่ยเป็นพยานเบิกความว่าโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยเสียค่าเช่ารถในระหว่างที่ไม่มีรถใช้ตั้งแต่เกิดเหตุวันละสองร้อยบาทเนี่ยนะครับเป็นเวลาเก้าเดือนเป็นเงินจำนวนโดยประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาทจำเลยเนี่ยนะครับไม่ได้นำสืบให้เห็นเป็นอย่างอื่นเห็นว่าตัวโจทก์ทั้งสองเนี่ยเบิกความรับรองว่าได้จ่ายเงินเนี่ย ค่ารถรับจ้างไปจริงค่าขาดประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้รถเกิดจากการที่จำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถชนรถโจทก์เสียหายโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้รถของตนเนี่ยตามปกติเป็นคนละส่วนกับค่าเสียหายเนี่ยที่รถถูกชนบุบสลายนะครับซึ่งจำเลยเนี่ยไม่ได้ชำระราคาค่ารถที่บุบสลายให้แก่โจทก์เลย ที่โจทก์เนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายส่วนนี้มาเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าเป็นจำนวนที่เหมาะสมแล้วนะครับปัญหาข้อสุดท้ายนะครับโจทก์ที่สองที่สามเนี่ยมีสิทธิ์เรียกและมีสิทธิ์ที่ได้รับค่าทนทุกข์ทรมานที่ศาลอุทธรณ์กำหนดให้เพิ่มขึ้นด้วยหรือไม่ ได้ความจากคำเบิกความของนายแพทย์อำนวยนะครับพยานโจทก์ซึ่งเป็นผู้รักษาพยาบาลโจทก์ที่สองที่สามว่าโจทก์ที่สองเนี่ยนะครับกระดูกหักที่คอข้อสะโพกข้างขวา ที่กระดูกต้นขาขวาหักเป็นหลายเสี่ยงและกระดูกสะบ้าแตกข้างเดียวกันมีการผ่าตัดใหญ่สามครั้งจะรักษาให้หายเป็นปกติเหมือนเดิมไม่ได้ส่วนอาการของโจทก์ที่สามเนี่ยกระดูกหักที่ต้นขาข้างซ้ายและมีบาดแผลที่ใบหน้านะครับส่วนหน้าผากและริมฝีปากกระดูกเนี่ยได้ต่อเชื่อมสนิทดีแล้วแต่อาจมีอาการกระทบต่อการเจริญเติบโตของกระดูกเมื่อโตเป็นสาวอาจจะขาสั้นหรือยาวผิดปกติทำให้เกิดพิการนะครับจำเลยที่สี่เนี่ยไม่ได้นำสืบให้เห็นเป็นอย่างอื่นอีกนะครับเห็นว่าค่าทนทุกข์ทรมานเนี่ยเป็นค่าสินไหมทดแทนเนี่ย เพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกร้องได้ และเมื่อโจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เนี่ยย่อมกำหนดค่าเสียหายส่วนนี้ให้เพิ่มนะครับสูงขึ้นไปได้และศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดค่าทนทุกข์ทรมานเนี่ยให้โจทก์ที่สองที่สามเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น และจำนวน แปดหมื่น ตามลำดับจึงเหมาะสมแล้วสรุปแล้วเนี่ยฎีกาทุกข้อของจำเลยที่สี่เนี่ยฟังไม่ขึ้นศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับคดีเนี่ยนะครับมีการแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันเอารถนะครับตัวเจ้าของรถเนี่ยจำเลยที่สองที่สามเนี่ยเอารถเนี่ยมาวิ่งร่วมในนามของจำเลยที่สี่นะครับจำเลยที่สี่เนี่ยไปมีส่วนแบ่งกับจำเลยที่ห้าซึ่งมีผลประโยชน์ร่วมกันจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นคนขับรถเนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับเขาก็เป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองที่สามซึ่งเป็นเจ้าของรถแต่เวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคนที่เอารถเข้าไปเป็นคู่สัญญาแล้วก็ทั้งคนที่เป็นสัมปทานเนี่ยนะครับต้องร่วมรับผิดหมดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสนใจเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกานะครับในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองห้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเช่นเคยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการเนี่ยเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามทีมงานของเราหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันหน้านะครับหากทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับก็จะขออนุญาตเนี่ยเอามานำเรียนท่านผู้ชม วันข้างหน้าต่อไปเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุหรือถูกรถชนนะครับแล้วตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าในบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรบางทีนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าคดีล่าช้าเนี่ยท่านก็สามารถเนี่ยที่จะโทรมาหรือติดต่อกับเรานะครับปรึกษาคดีกับเราเนี่ยตามช่องทางต่างๆเนี่ยที่ปรากฏใต้ภาพนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับถ้าท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยานะครับใส่ใจเนี่ยดู กับคนที่เราขับรถไปชนเขานะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ โดนชนด้วยแล้วก็คนที่ขับรถไปชนเขาด้วยเนี่ยขอให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้โดยเร็ววันแล้วก็อยากจะฝากเรียนนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับอยากให้เคารพกฎจราจรนะครับเคารพกฎหมายมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางนะครับเพราะว่า บางครั้งการใช้รถร่วมกันหนักนิดเบาหน่อยนะครับเราผิดเนี่ยเราก็ต้องรีบยกมือขอโทษเขาเลยนะครับไหว้เขาเลยว่าเออโอเคเราอาจจะขับไปผิดหรือว่าบางทีเราอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่อ้าวรถไฟเขียวแล้วไม่ได้ดูรถจอดติดแล้วแล้วเราไม่ได้ขยับเขยื้อนก็ต้องขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับมีน้ำจิตน้ำใจให้กันนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเราวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ